ค่ะในคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องเงินอุดหนุนเฉพาะกิจนะคะหรือเงินอุดหนุนระบุวัตถุประสงค์รวมไปถึงเงินที่เป็นเงินรางวัลบ้านเมืองที่ดีนะคะก็เราจะเห็นแล้วว่าตอนที่ก่อนจะกดปิดบัญชีนะคะระบบก็ จะให้เลือกตรงนี้ค่ะงานบัญชีสิ้นปี เลือกประเภทเงินอุดหนุนสำหรับดำเนินการต่อสำหรับปีสองห้าหกสี่นะคะซึ่งเมนูนี้จะมีเฉพาะของปีหกสามเท่านั้นเลยนะคะปีหน้าเราจะไม่ต้องมาเลือกตัวนี้แล้วนะคะทำไมถึงต้องเลือกนะคะ ประเภทเงินตัวนี้ ตอนที่เรารับแจ้งเอาไว้นะคะ เราต้องเลือกว่าอ่าเป็นเงินอุดหนุนเพื่อเป็นเงินรางวัลหรือเป็นเงินอุดหนุนทั่วไปที่ไม่ต้องตราหรือว่าเป็นเงินอุดหนุนเฉพาะกิจนะตรงนี้ทำไมต้องเลือกก็คือว่าการบันทึกบัญชีนะคะสำหรับเงินอุดหนุนเฉพาะกิจของปีหน้าเนี่ยมันจะมีส่วนที่เปลี่ยนไปนะทีนี้เปลี่ยนไปยังไงบ้าง มาดูนะคะก็อันนี้จะเป็น สิ่งที่เราต้องเข้าใจมันก่อนนะคะ ก็คือว่าตัวค่าใช้จ่ายนะคะหรือว่าสินทรัพย์นะที่เราทำใบผ่านรายการตั้งหนี้นะคะตอนที่เราตรวจรับงาน ตอนที่ตรวจรับงวดงานที่เราตรวจรับพัสดุค่ะ จะเกิดพร้อมกับรายได้ด้วยยอดที่เท่ากันเสมอ นะคะแล้วตอนที่เรารับเงินนะคะตอนที่เรารับเงินเนี่ย จะต้องบันทึกตามเหตุการณ์เลยนะตอนที่รับเงินถ้ารับเงินก่อนที่เราจะจ่ายเงินต้องลงเป็นรายได้รับล่วงหน้านะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราจ่ายเงินนะคะหรือว่าเราได้ตั้งหนี้ก่อนก่อนที่จะได้รับเงินเนี่ยจะต้องลงเป็นรายได้ค้างรับนะคะตามมาตรฐานตัวใหม่เนี่ยเราจะต้องรับรู้นะคะตัวหนี้สินตัวรายได้ตัวค่าใช้จ่ายนะคะหรือว่าตัวสินทรัพย์เนี่ยตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะทีนี้เรามาลองดูนะคะ ตัวแรกนะคะ ก็คือจะเป็นเงินอุดหนุน ทั่วไปที่ไม่ต้องตรา นะคะก็ถ้าจะยกตัวอย่างก็คือตัวที่เป็น เงินเดือนพนักงานถ่ายโอนนะคะค่าการศึกษาบุตรนะคะเช่าบ้านครูบำเหน็จบำนาญครูพวกนี้ค่ะที่เรารับแจ้งเอาไว้นะคะตัวนี้เวลาที่เราเลือกนะคะที่เมื่อสักครู่พาไปดูเนี่ยหรือจนกระทั่งปีหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปดูในเครื่องว่าต้องลงบัญชียังไงนะ เราจะต้องเลือกไทยที่เป็นเงินอุดหนุนทั่วไปที่ไม่ต้องจัดทำงบประมาณรายจ่ายนะคะ ทีนี้ เราก็ต้องดูอีกโดยมากแล้วเงินอุดหนุนทั่วไปที่ไม่ต้องจัดทำงบประมาณรายจ่ายเนี่ยตอนประมาณช่วงต้นปีงบประมาณเดือนตุลาคมเนี่ยเราจะยังไม่ได้เงินมาถูกไหมพวกเงินเดือนถ่ายโอนเนี่ยค่ะเรายังไม่ได้เงินมาแต่เราก็ต้องจ่ายเราก็ต้องจ่ายเงินเดือนให้เขาไปก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราทำใบผ่านตั้งหนี้เราจะทำตอนที่เราตรวจรับฎีกานะคะก็คือแต่ละกองเนี่ยวางฎีกามานะรับแจ้งเรียบร้อยวางฎีกามานะคะ ตอนที่ทำใบผ่านตั้งหนี้เนี่ยจะเกิดค่าใช้จ่ายก็คือเงินเดือนนะคะเงินเดือน ถ้าเป็นข้าราชการถ่ายโอนเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าก็ต้องดูอีกนะคะว่าถ้าว่าเป็นค่าเช่าบ้านครู อ่า ค่าเช่าบ้านครู คำว่าครูแสดงว่าต้องสังกัดอยู่โรงเรียนหรือไม่ก็สพดหรืออะไรสักอย่างที่เป็นหน่วยงานภายใต้สังกัดของลูก เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่าใช้จ่ายเราจะไม่ลงว่าเป็นค่าเช่าบ้านนะ เราจะต้องลงเป็นค่าใช้จ่ายระหว่างหน่วยงานนะคะ ก็เราต้องนึกเอาไว้เยอะๆนะคะ ว่าปีหน้าเนี่ยเวลาที่เราจ่ายเราจ่ายให้ใคร เราจ่ายให้ลูกหรือว่าเราจ่ายให้ตัวแม่เองนะคะ ถ้าจ่ายให้ลูกอย่าลืมนะคะ ลงเป็นค่าใช้จ่ายระหว่างหน่วยงาน ส่วนลูกเอง ลูกเองถึงจะลงไปเป็นค่าเช่าบ้านนะคะ สมมติถ้าเป็นค่าเช่าบ้านครูเนาะ อาจจะเดบิตค่าเช่าบ้าน แล้วขาเครดิตถึงจะลงเป็นรายได้ระหว่างหน่วยงานนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราจ่ายเงินให้เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอจ่ายเสร็จไปแล้วกองคลังก็ควรจะมีเอกสารหรืออะไรให้เขาส่งไปให้เขาได้รู้ว่าณตอนนี้ต้องลงบัญชีแล้วนะคะ เพื่อที่สิ้นปีเวลาที่เราทำงบการเงินรวมเนี่ยรายได้ระหว่างหน่วยงานของเขากับค่าใช้จ่ายระหว่างหน่วยงานของเราเนี่ยมันจะได้ตรงกันนะคะ เวลาที่ทำงบการเงินรวมเนี่ยรายการที่เป็นระหว่างกันเนี่ยจะต้องถูกตัดออกนะคะ มันจะได้โชว์แค่ของเขาเนี่ยก็คือโชว์ที่ค่าเช่าบ้าน ส่วนของเราเนี่ยจะมารับรู้รายได้ตรงนี้นะคะ ซึ่งต่อนะ หลังจากที่ทำใบผ่านรายการตั้งหนี้แล้วนะคะ ก็จะต้องมีใบผ่านรายการบัญชีทั่วไปเนี่ย ตัวนี้เกิดขึ้นพร้อมกันนะพร้อมกัน พร้อมกันทีนี้ตัวขาเครดิตเนี่ยเกิดรายได้แน่ๆนะคะ รายได้เงินอุดหนุนทั่วไปที่รัฐกำหนดวัตถุประสงค์ แต่ขาเดบิตอะค่ะ เราต้องมาพิจารณาแล้วว่า <coughs> ตอนที่เราได้ตรวจรับฎีกาเนี่ย ตอนที่เราทำไปผ่านรายการตั้งหนี้เนี่ยค่ะ ได้รับเงินแล้วหรือยัง ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้รับเงิน จะต้องลงเป็นรายได้ค้างรับจากรัฐบาลแบบนี้นี่แหละนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะ เราก็พอวางฎีกาเรียบร้อยทำอ่าอนุมัติเช็คก็จ่ายเช็คออกไป จ่ายเช็คก็เดบิตใบสำคัญค้างจ่ายอื่น แล้วก็เครดิตเงินฝากธนาคาร ถ้ามีหักหน้าที่จ่ายตรงนี้ เราก็หักหน้าที่จ่ายเอาไว้นะคะ ทีนี้พอได้รับเงินใช่ไหม พอได้รับเงินมา ทีนี้สมมุติว่าเป็นเดือนตุลาละ พอมาเดือนพฤศจิกานะคะ ถ้าสมมติเงินเข้า เงินเข้ามาเนี่ย ปกติเงินเข้าจะเข้าเป็นรายไตรมาส เราจะไม่เข้ากันมาเป็นทีละเดือนทีละเดือนถูกไหมนะคะ ทีนี้เมื่อตะกี้นี้เรารับรายได้ค้างรับเอาไว้แล้วนะคะ หนึ่งเดือน เพราะฉะนั้นเงินที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาสามเดือน เราจะต้องเอายอดหนึ่งเดือนเนี่ยมาล้างรายได้จากรัฐบาลค้างรับก่อนนะคะ หนึ่งเดือน ปีหน้านะเปลี่ยนชื่อเป็นรายได้ค้างรับจากรัฐบาลนะเราก็อาจจะงงงงวยงวยกันนิดนึงนะเสร็จแล้วนะคะอีกสองเดือนสองเดือนทำยังไงสองเดือนจะต้องลงเป็นรายได้เงินอุดหนุนรับล่วงหน้านะคะจะต้องลงเป็นรับล่วงหน้าเอาไว้อีกสองเดือน ถ้าเงินมา ถ้าเงินไม่นำไม่ได้มาเดือนพฤศจิกาอ่ะงั้นเราก็ตอนที่เราตั้งหนี้เราก็ต้องลงเป็นรายได้ค้างรับไว้ก่อนเมื่อไหร่เงินมาก็คือล้างรายได้ค้างรับนะแล้วถ้ามีเงินเหลือที่จะจ่ายของเดือนถัดไปอันนี้ต้องเป็นรับล่วงหน้านะคะอ่ะทีนี้พอมาเสร็จแล้วมาดูถ้าเราได้เงินเดือนพฤศจิกานะแล้วก็เดือนธันวามาสองเดือนแล้วใช่ไหมเราก็อ่าเดือนสิ้นเดือนธันเอ่อพฤศจิกาเนี่ยเราก็จะจ่ายเงินเดือนนะคะตอนจ่ายเงินเดือนก็จะทำใบผ่านรายการตั้งหนี้อีกเหมือนกันนะคะทำใบผ่านตั้งหนี้แล้วก็เดบิตค่าใช้จ่ายก็แล้วแต่ว่ามันคืออะไรมันคือเงินเดือนหรือว่ามันจะต้องเป็นค่าใช้จ่ายระหว่างหน่วยงานหรือว่ามันเป็นอะไรก็ก็ต้องเลือกเอาเองนะคะเครดิตใบสำคัญค้างจ่าย เสร็จแล้วจะต้องเกิดใบผ่านรายการบัญชีทั่วไปรับรู้รายได้พร้อมกันแล้วก็ยอดเท่ากันนะคะตัวนี้ก็จะเครดิตรายได้เงินอุดหนุนทั่วไปที่รัฐกำหนด วัตถุประสงค์ แล้วขาเดบิตนี่แหละ ตะกี้เราได้เงินมาเกินสองเดือนเพราะฉะนั้นขาเดบิตเราต้องล้างรับล่วงหน้าออกนะคะล้างรับล่วงหน้าออกเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเหตุว่าทำไมนะตอนที่หนังสือสั่งการออกไปนะคะตอนที่กดปิดบัญชีปีหกสามเรียบร้อยแล้วบอกว่าถ้ามีเงินที่ได้รับจากรัฐบาลแล้วล่วงหน้าเนี่ยแล้วยังไม่ได้จ่ายออกไปต้องลงเป็นรับล่วงหน้าเพราะแบบนี้ค่ะเพราะว่าปีหน้าคือปีนี้นี่แหละนะหกสี่ละนะคะตอนที่เราทำใบผ่านรายการตั้งหนี้มันจะเกิดใบผ่านรายการบัญชีทั่วไปรับรู้รายได้แล้วจะต้องตัดอะไรสักอย่างระหว่างค้างรับหรือว่าจะตัดรับล่วงหน้านะคะอ่ะไม่รับรู้ค้างรับก็ต้องรับตัดรับล่วงหน้านะประมาณนี้ อ่ะอันนี้คือเงินที่เป็นเงินอุดหนุนทั่วไปที่รัฐกำหนดวัตถุประสงค์นะคะ ทีนี้มาดูตัวที่สองนะอ่ะอันนี้อีกนิดนึงจ่ายเช็คก่อนนะคะแล้วก็มาดูตัวที่สองคือเงินที่เป็นเงินรางวัลสำหรับอปทที่มีการบริหารจัดการที่ดีนะคะ ก็คือเงินตัวนี้เนี่ยเราจะได้รับเงินล่วงหน้ามาก่อนแล้วนะคะแล้วก็ถึงจะได้เอาเงินเนี่ยไปใช้จ่ายออกไปนะเพราะฉะนั้นปีหน้าเอ่อไม่ใช่ปีหน้าก็คือปีนี้แหละถ้าเกิดว่าเราได้รับเงินที่เป็นลักษณะนี้มานะคะเราจะต้องลงเดบิตเงินฝากธนาคารเครดิตเป็นเงินอุดหนุนจากรัฐบาลรับล่วงหน้าเอาไว้นะคะแล้วตอนที่เราไปจ่าย ตอนที่จ่ายอันนี้สมมติว่าไม่มีการซื้อจ้างนะคะเราก็จะทำใบผ่านรายการตั้งหนี้ นะรับรู้เป็นสินทรัพย์หรือว่าเป็นค่าใช้จ่ายก็แล้วแต่ว่าเราเอาไปทำอะไรนะคะแล้วก็เครดิตใบสำคัญค้างจ่ายอื่นแล้วก็ตัวนี้จะต้องเกิดใบผ่านรายการบัญชีทั่วไปขึ้นมานะคะเครดิตเนี่ยจะเปลี่ยนชื่อรายรับแล้วนะคะจะเป็นรายได้เงินอุดหนุนเพื่อเป็นเงินรางวัลสำหรับอปทที่มีการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีเพราะฉะนั้นสิ้นปีที่หกสิบสามเนี่ยเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเลือกไทป์ของเงินอุดหนุนพวกนี้เอาไว้เพื่อให้ระบบตอนที่เขาทำใบผ่านรายการบัญชีทั่วไปเนี่ยเลือกถูกว่าขาเครดิตต้องเป็นรายได้อะไรนะคะแล้วจะต้องตัดจากเงินที่เป็นรับล่วงหน้าหรือว่าจะต้องตั้งค้างรับอะไรแบบนี้นะคะอ่ะกลับมาต่อที่ตัวนี้ <coughs> นะด้วยความที่เป็นเงินรางวัลสำหรับอปทนะคะที่มีการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีซึ่งแน่นอนว่าจะต้องได้รับเงินมาก่อนแล้วถึงจะได้จ่ายออกไปเพราะฉะนั้นขาเดบิตจะต้องตัดจากรับล่วงหน้าเสมอนะคะ อันนี้คือตอนจ่ายเช็ค อ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาเงินรางวัลนี้ไปซื้อจ้างนะคะเราก็จะทำใบผ่านรายการตั้งหนี้เนี่ยตอนที่เราตรวจรับพัสดุ นะคะตรวจรับพัสดุก็จะมีใบผ่านรายการตั้งหนี้ถ้าเราได้เอาไปซื้อเป็นครุภัณฑ์หรือว่าเอาไปสร้างถนนหรือว่าสร้างอาคารพวกนี้จะต้องลงเป็นพักครุภัณฑ์หรือว่างานระหว่างก่อสร้างเอาไว้นะคะหรือถ้าเอาไปซื้อที่ดินก็จะลงเป็นสินทรัพย์นะถ้าเกิดเอาไปจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายจ่ายเงินเดือนจ่ายอะไรก็ลงเป็นค่าใช้จ่ายแต่อย่าลืมว่าถ้าจ่ายให้ลูกเมื่อไหร่ต้องเป็นค่าใช้จ่ายระหว่างหน่วยงานนะคะแล้วก็เครดิตเราจะเครดิตเจ้าหนี้การค้านะคะเพราะว่าเราได้มีการจัดซื้อจัดจ้างนะ ค่ะพอเกิดใบผ่านรายการตั้งหนี้แล้วก็ต้องเกิดใบผ่านรายการบัญชีทั่วไปนะคะก็จะเดบิตรายได้เงินอุดหนุนจากรัฐบาลรับล่วงหน้าก็คือตัดรับล่วงหน้าออกไปแล้วก็เครดิตเงินอุดหนุนเพื่อเป็นเงินรางวัลสำหรับอปทที่มีการบริหารจัดการที่ดีนะคะ อันนี้ก็จ่ายเช็คออกไป อ่ะทีนี้มาดูในส่วนที่เป็นเงินอุดหนุนเฉพาะกิจนะคะเงินอุดหนุนเฉพาะกิจก็ให้เรานึกถึงตอนที่เราได้ ทำซื้อจ้างคือต้องเป็นเคสที่ทำซื้อจ้างโดยมากจะทำแต่ซื้อจ้างนะแล้วก็ต้อง เอ่อทำขอเบิกไปที่จังหวัดนะคะทีนี้นึกตามว่าตอนที่เราตรวจรับพัสดุเนี่ยค่ะเราจะยังไม่ได้เงินมาถูกไหมนะคะในความเป็นจริงคือเราตรวจรับพัสดุเรียบร้อยแล้วเราถึงจะเอาเอกสารที่เราได้ตรวจรับหรือเอกสารอะไรที่เป็นหลักฐานเนี่ยส่งไปที่จังหวัดนะคะแล้วก็ขอเบิกเงินกับจังหวัดถูกไหมนะเพราะฉะนั้นตอนที่เราตรวจรับพัสดุเนี่ย เราจะต้องมีใบผ่านรายการตั้งหนี้นะแล้วก็ พักครุภัณฑ์หรือว่างานระหว่างก่อสร้างก็คือแล้วแต่เลยเครดิตเจ้าหนี้เอาไว้นะแล้วเราก็บอกแล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการทำใบผ่านรายการตั้งหนี้จากการตรวจรับพัสดุนะคะจะต้องมีใบผ่านรายการบัญชีทั่วไปซึ่งณตอนนี้เราจะยังไม่ได้เงินแน่ๆเพราะว่าเรากำลังทำเรื่องไปขอเบิกกับจังหวัดอยู่เพราะฉะนั้นขาเดบิตก็จะต้องเป็นเดบิตรายได้ค้างรับจากรัฐบาลนะคะเครดิตเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ นะคะ เสร็จแล้วได้รับเงินนะ เราได้รับเงินจากจังหวัด เราก็จะไปที่เมนูบันทึกการรับเงินนะคะ ปกติก็บันทึกการรับเงินตัวนี้ก็จะไปล้างรายได้จากรัฐบาลค้างอ่าอ่ารายได้ค้างรับจากรัฐบาลให้เรานะคะ แล้วก็พอได้เงินมาแล้วเราก็จะจ่ายเช็คออกไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นภาพรวมนะคะของการบันทึกเงินอุดหนุนเฉพาะกิจในปี หกสี่ นะคะ ตามมาตรฐานการบัญชีภาครัฐและนโยบายการบัญชีภาครัฐ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปดูในระบบนะคะว่าต้องทำยังไง มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหม